แค่ความรู้เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การเอาข้อมูลมาทำให้เห็นเป็นภาพที่รู้ว่ามันจะมีเป้าหมายตรงไหน มีการ tracking การปรับพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญของผู้บริหารยุคใหม่ มันเป็นเรื่องของการที่เราจะขับเคลื่อนองค์กร สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคนนะฮะ
กุญแจสำคัญของการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จ การสร้างความคิดสร้างสรรค์ของผู้คนในองค์กร รวมไปถึงเทคโนโลยีหรือทักษะที่จำเป็นต่อผู้บริหารที่ควรมีในอนาคต Welcome to EdAd CMU Podcast. สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมท็อป อนวัฒน์ นันทเสน นักศึกษาปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติพูดคุยแลกเปลี่ยนกับหัวหน้าสถาบันพัฒนาทรัพยากรบุคคล และหัวหน้าส่วนงานการจัดการความรู้ด้านเทคนิคของบริษัท Advanced Interflow Service จำกัดมหาชน หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ AIS นั่นเองครับ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของผม ท่านอาจารย์ ดรสุพจน์ ศรีนุตพงศ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้อย่างที่บอกครับว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้อาจารย์นะครับมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ อยากจะให้อาจารย์ครับแนะนำตัวเองให้กับทุกคนได้รู้จักหน่อยครับ
ผมดรสุพจน์ ศรีนุพงศ์นะครับ ก็ปัจจุบันอยู่ที่ AIS นะฮะ ก็ดูแลในสองตำแหน่งด้วยกันก็คือเป็นเรื่องของทางด้านหัวหน้าสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนงานการจัดการของด้านเทคนิคนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเข้าใจง่ายๆคือเป็นแผนกงานหรือส่วนงานที่ดูแลเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของ AIS นะครับ ทั้งประเทศไทยเลย ซึ่งเรามีอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ เอกชนขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ เราจะมีกลยุทธ์วิธีการบริหารจัดการในการพัฒนาคนอย่างไรเพื่อให้องค์กรเราก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็ยิ่งองค์กรขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นความท้าทายมากเลยครับ ภาพรวมของการบริหารจัดการไม่ว่าองค์กรจะเล็กจะใหญ่จะเป็นของประเทศไทยหรือของต่างประเทศนะครับผม มันเป็นเรื่องของการที่เราจะขับเคลื่อนองค์กร สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคนนะฮะ แล้วคนเนี่ยเมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันก็มีคำว่าวัฒนธรรมองค์กรหรือ culture นะครับนั้นแก่นของการบริหารองค์กรเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราต้องสร้างเรื่องของ culture ขององค์กรเรานะครับว่า culture ของเราที่เราอยากเห็นอยากให้มันเป็นเนี่ยเป็นยังไง แล้วมันก็สะท้อนกลับมาว่าถ้าคนคนนี้ในองค์กรนั้นเนี่ยครับหน้าตาที่เรานึกภาพขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบไหน ทุกคนเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์กรในการที่จะสื่อสาร แล้วก็บอกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งขององค์กร ดูแลตัวเองว่าเราอยากจะมีเป้าหมายคืออะไรกลับไปถึงทฤษฎีที่ว่าตัววิสัยทัศน์พันธกิจของเราคืออะไรใช่ไหมครับ ให้ผู้คนเนี่ยมองเข้าไปองค์กรเรา แล้วอยากให้เขาเห็นเป็นอะไร เราก็จะสร้างสิ่งนั้นออกมาครับผม นี่คืออาจเป็นจุดเริ่มต้นครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยปัจจัยที่มีผลต่อการขับเคลื่อนองค์กรมากสุดก็คือคนนะครับพอเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคนปุ๊บมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับ culture โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรามีเรื่องของคนเรามีเรื่อง culture แล้วเนี่ยปัจจัยอื่นเป็นปัจจัยเสริมก็จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้ได้เร็วขึ้นครับ ในยุคปัจจุบันที่เป็นเรื่องของยุคดิจิตอลแล้วถูกไหมครับทักษะด้านดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะดูกว้างดูไกลในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นทักษะสำคัญจำเป็นแล้วเนาะคือตั้งแต่เรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การใช้แท็บเล็ตการสื่อสารผ่านอีเมล การคุยกันผ่านทางออนไลน์ ถ้าในมุมของการเรียนการสอนเนี่ยสื่อการสอนใช่ไหมครับก็มีการยกระดับขึ้นไปที่ไกลมากๆวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ virtual metaverse เรื่องของ วี อาร์ เอ อาร์ นะฮะแค่ความรู้เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การเอาข้อมูลมาทำให้เห็นเป็นภาพที่รู้ว่ามันจะมีเป้าหมายตรงไหนมีการ tracking การพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ยอันนี้ก็เป็น key สำคัญของผู้บริหารยุคใหม่นะครับที่ต้องต้องใช้เรื่องของทักษะการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เข้าใจเรื่องของเครื่องมือในการที่จะมาทำเรื่องของการประมวลผลข้อมูลอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วพื้นฐานสุดๆเลยอาจจะต้องมาฝึกใช้ Excel ให้คล่องขึ้น หรือใช้ให้มันครบทุกฟังก์ชันมากขึ้นแค่นี้ก็เก่งแล้วครับ ในมุมของของทักษะนะผมขออนุญาตอาจจะ refer ถึงภาพรวมของทั่วโลกเลยที่เรา survey มันจะเอียงไปทางด้านเรื่องของของ soft skill มากขึ้นเนาะ ทักษะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นทักษะทางด้านการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับแล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะฮะการแก้ปัญหาอันเนี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นเรื่องของทักษะการบริหารจัดการตนเอง และก็บริหารจัดการความสัมพันธ์กับคนอื่น ก็คือเรื่องของของ self awareness นะครับ relationship management การบริหารความสัมพันธ์กับบุคลากรต่างๆนะครับอีก ยี่สิบ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
เนื่องจากว่า AIS เนี่ยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเนาะแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างหลายกิจกรรมเนี่ยดูสร้างสรรค์มาก อยากจะถามครับว่าทางผู้บริหาร AIS รวมถึงท่านอาจารย์เนี่ยครับเรามีนโยบายที่แบบขับเคลื่อนสนับสนุนให้ทางพนักงานเนี่ยริเริ่มหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรบ้างครับ
โอ้ดีมากดีมาก อันนี้เป็นเป็น point ที่ถูกต้องเลยครับ คือตอนนี้เรามีเป้าหมายของการที่เราสร้าง innovation ภายในเรานะครับเอ่อก็ด้วยความบังเอิญส่วนงานนี้ก็อยู่ใต้ผมด้วยเหมือนกันนะฮะมันชื่อหน่วยงานว่า Technology Incubation and Research นะครับ ก็จะเป็นในมุมของงานวิจัยแล้วก็การหล่อหลอมฟูมฟักนะครับ เรื่องของ innovation ภายในองค์กรนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะเปิดกว้างให้กับพนักงานเราทุกคนเลยที่มีไอเดียดีๆนะครับมันจะมีช่องทางหนึ่งให้เขาสามารถส่งไอเดียเข้ามาได้ ไอเดียเขาถ้าได้ถูกคัดเลือกเนี่ยก็จะมีการเชิญเขาเข้ามามีส่วนร่วมอยู่ในทีมนะครับ แล้วก็เราจะมีส่วนของทางฝั่งที่เป็นวิชาการนะฮะเข้ามาช่วยเสริม มีเวิร์กช็อปนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Design Thinking ทำ Agile Scrum ต่างๆเนี่ยคือเทคโนโลยีหรือว่าแนวทางใหม่ๆที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะเอามาช่วยกันนะครับ มันอาจจะ fail ก็ได้นะ คือเรายินดีที่มัน fail นะครับ คือ fail ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากมัน ก็ขอสรุปเป็นเป็นสามข้อแล้วกันนะครับหัวใจสำคัญของการบริหารองค์กรเองข้างในเนี่ยอันอันที่หนึ่งคือเรื่องของของคนนะครับเราต้องมีความเข้าใจเรื่องของของคนนะครับเรียกว่า employee engagement แหละก็คือในมุมมุมมองคือเราต้องมีการ engage กับบุคลากรเรานะครับอันที่สองเองเนี่ยนะครับแน่นอนแล้วเราเป็นองค์กรที่เป็นบริษัทเอกชนนะฮะเราก็จะดูแลในเรื่องของลูกค้านะครับทำไงให้ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยดีที่สุดถ้าเรามองกลับกันในมุมของของโรงเรียนเนาะลูกค้าเราก็คือใครคือนักเรียนถูกไหมนะครับคือนักเรียนทำไงให้ประสบการณ์การเรียนของเด็กดีที่สุดในส่วนที่สามเองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการโดยภาพรวมแล้วเป็น
ครับ ครับ
operating model แล้วเราจะมีกระบวนการในการบริหารงานภาพรวมยังไงให้สิ่งเหล่านี้มันขับเคลื่อนได้ดีที่สุดนะครับก็คงเป็นเป็นสามประเด็นในเรื่องของการการบริหารเนาะนะครับลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับหรือว่าลองเปิดในเรื่องของวิธีการใหม่ๆมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการบริหารจัดการครับ